สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พี่ปุ๊สิพามากินบักม่วง <laughs> อันนี้ก็เนี่ยในส่วนผสมนี่เนาะก็สิมีข้าวคั่วเด้อค่ะ โอ้ยเนาะทุลักทุเลบ่เห็นเนาะ นี่ล่ะมีข้าวคั่วมีพริกป่นเนาะเป็นจั่งใดเนาะ กินเป็นตาแซ่บบ่เนาะบัดนี้เนาะทุกคน มาเด้อจ้าเด้อมากินนำกัน เห็นบ่คะเห็นบ่คะ <laughs> มามามา ยั่วๆจ้า สิรอดหรือสิร่วง นี่ค่ะ เห็นบ่เนาะค่ะเนาะ แจ่วปลาร้าใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นเด้อค่ะ ก็จะมีหัวหอมด้วยนะคะ คนกินนี่นะสิเป็นจั่งใดพี่น้อง หือ เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด เห็นบ่จ้าเห็นบ่ <laughs> มามามา คนไปน้ำลายไหล <laughs> โอ้ย เป็นจั่งใดน้อบัดทีนี้พี่น้องมาเด้อค่ะ <laughs> อื้อหือ พี่น้องเอ้ย ส้ม อื้อหือ <laughs> มามาพี่น้อง แก้ง่วง <laughs> สิรอดหรือสิร่วง โอ้โห เยิ้ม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  อื้อหือ กินบ่เบิดจะว่ากันเด้อพี่น้อง กินเบิดนี่บ่ต้องไปไสดอก นอนเข้า นอนเฝ้าห้องน้ำ อื้อ <laughs> โอ้ยพี่น้อง มามามาจวดจ้าดนำกัน โพดโพด ส้มแฮง อืม <laughs> สุดยอด กินไปบักหลาย อืม <laughs> โอ้ สิกินข้าวได้บ่พี่น้อง โอ้ย ขนลุกแล้ว <laughs> โอ้ยพี่น้อง พี่ปูขอเป็นคำสุดท้ายแล้ว โอ้ย กินไปหลายนะ บ่ไหว บ่ไหว ตาย ตาย <laughs> กินไปบ่นไป อื้อหือ โอ้ย ส้มๆ คือว่ากินหลายมาก อืม โอ้ย พี่น้อง คลิปนี้พี่ปูก็คือสิขอจบแค่นี้เนาะ อื้อหือ คือสิกินข้าวได้เนาะพี่น้อง ขอลาไปก่อน ถ้ากินเบิดนี่คือสิแบบ นอนรอไอ้เฝ้าห้องน้ำเนาะค่ะ คลิปนี้พี่ปูขอจบแค่นี้ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ <chuckles>